และนี่ก็คือความจริงของชีวิต หมอดูที่แม่นยำที่สุดในโลกก็คือกฎแห่งกรรม พิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรมที่ดีที่สุดคือการสำนึกผิดและเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง วิธีต่ออายุที่ได้ผลดีที่สุดในโลกคือการละเว้นชีวิตผู้อื่น วิธีเรียกทรัพย์ที่ดีที่สุดในโลกคือการทำบุญให้ทาน วิธีเสริมสวยที่ได้ผลดีที่สุดก็คือรอยยิ้ม ความสุขที่ราคาถูกที่สุดคือช่างหัวมัน ความดีที่ประเสริฐที่สุดในโลกคือความกตัญญูกตเวที การปลดปล่อยตัวเองที่เร็วที่สุดคือการปล่อยวาง การทำลายคุณธรรมของตัวเองที่เร็วที่สุดก็คือการเห็นแก่ตัว ความสูญเสียที่สาหัสที่สุดคือการเอาเปรียบผู้อื่น บ่อที่ถมยากที่สุดในโลกคือบ่อแห่งความโลภ ไฟที่ดับยากที่สุดคือไฟแห่งโทสะ สิ่งที่ทำให้คนมัวเมายิ่งกว่าการดื่มเหล้าที่มีฤทธิ์แรงที่สุดคือความหลง ความมืดที่จุดแสงไฟให้สว่างได้ยากที่สุดคือกามคุณ ความงมงายที่ฝังแน่นที่สุดในโลกคืออัตตา ความผันผวนที่ยากคำนวณที่สุดคืออนิจจัง ภัยพิบัติที่ร้ายแรงและยาวนานที่สุดคือการเวียนว่ายตายเกิด ความสุขอันยาวนานที่สุดคือการหลุดพ้น สันติภาพที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดในโลกคือการให้อภัย และศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดของตัวคุณเอง